เคล็ดลับลงทุนอสังหาขั้นเทพนะคะ หลายคนติดตามครูฝนมานานแล้วว่าโอ๊ยครูฝนมีเคล็ดลับดีๆอะไรบ้างมาแชร์กันหน่อยได้ไหมวันนี้จะแชร์สามข้อให้คุณฟังค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ถ้าอยากลงทุนอสังหาแล้วเป็นระดับแบบเทพ นั่นก็คือคุณต้องเลือกอสังหาริมทรัพย์เองเป็นค่ะ มันเป็นไปไม่ได้นะคะ ว่าคุณจะสำเร็จในเส้นทางการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ จากการแค่ฝากเงินคนอื่นลงทุนแล้วไม่รู้ว่าเขาเอาเงินของคุณไปทำอะไร ไปเลือกบ้านแบบไหนไปลงทุนอะไรมันไม่มีทางค่ะที่มันจะเติบโตในระดับที่แบบเท่าทวีคูณได้ คือมันโตนะ แต่มันอาจจะไม่ใช่แบบนั้น ดังนั้นถามตัวเองนิดนึงว่าตอนนี้คุณอยู่ในตำแหน่งที่คุณพึ่งพาตัวเองได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รับผิดชอบพอร์ตการลงทุนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เองด้วยตัวคุณหรือเปล่า หรือยังจำเป็นต้องพึ่งพาคนอื่น หรือยังจำเป็นต้องยืมจมูกคนอื่นหายใจ ต่อมานะคะ ถ้าอยากจะลงทุนให้ประสบความสำเร็จค่ะ สิ่งหนึ่งที่คุณต้องมีเลยคือวินัยทางการเงินเราต้องแบ่งจัดสรรปันส่วนสำหรับเงินลงเล่นไว้โดยเฉพาะ เวลาลงทุนนะคะ เราแยกเงินออกมาเลยจากการใช้ชีวิตปกติจากการท่องเที่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วเอาเงินก้อนนั้นค่ะ ใช้ในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์อย่างเดียว และในเส้นทางในการลงทุนนะคะครูขอให้คุณทำด้วยความที่รู้จริง อย่ารู้เล่นๆ ก่อนลงมือทำเรากำลังเล่นกับเงินเรากำลังเอาเงินของเราไปลงทุน ขอให้ทุกก้าวย่างในการลงทุนนะคะ เป็นการลงทุนแบบที่คุณหาความรู้มาคอยสนับสนุน ไม่ว่าคุณอยากจะลงทุนที่ดิน ลงทุนบ้าน ลงทุนคอนโด หรือลงทุนทรัพย์บังคับคดี คุณต้องใช้กรอบของความรู้ในการครอบ เพื่อให้มั่นใจว่าเงินที่คุณลงทุนไปค่ะ มันจะยังอยู่ สรุปนะคะ ถ้าอยากจะลงทุนอสังหาสำเร็จขั้นเทพ สิ่งที่สำคัญเลยคือ คุณต้องเป็นคนที่คุมเกมนั้นเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงเล่นเองเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องรอพึ่งพาใคร ไม่ต้องรอยืมจมูกใครหายใจ สอง คุณต้องมีวินัยทางการเงินนะคะ แบ่งเงินที่สำหรับลงเล่นสำหรับที่จะสร้างความงอกงามเนี่ยออกมาเลย ไม่ยุ่งกับเงินก้อนนั้น ใช้มันลงทุนอย่างเดียว ใช้มันทำงานอย่างเดียว และในทุกย่างก้าวของการลงทุน ใช้ความรู้ในการนำทาง อย่าใช้จินตนาการหรือใช้ดวงในการนำทาง เพราะแบบนั้นมันจะกลายเป็นการพนันนะคะ มันจะไม่ใช่การลงทุน ถ้าวันนี้คุณบอกว่าคุณเข้าใจแล้ว และคุณก็อยากจะเป็นคนนั้นซะด้วยสิ ครูฝนออกโปรแกรมใหม่นะคะ ยี่สิบเอ็ด วันที่จะเป็นเวิร์กช็อป ที่จะคอยช่วยแบบถอดรหัสเลยว่า เวลาที่เราจะลงทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยให้สำเร็จและรวยได้อะค่ะ มันจะต้องทำยังไง สนใจแล้วติดต่อที่ LINE at s i T U M F O N ค่ะ